ก็นำไปขายต่อค่ะ
หาแต่เราจะเยอะเยอะเลย
ครั้ง เข้าแจ้งความว่าถูกดังกล่าวขโมยข้อมูลบัตรเครดิตมีผู้เสียหายมาร้องเรียนประมาณ ห้าสิบ รายมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาททางตำรวจฝากเตือนพนักงานร้าน
บีมเดี๋ยวแม่นินมีรถแม่นินจะมา รับบีมไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลย
ค่อนข้างสูงค่ะ
รับบีมไปเที่ยวกับน้องนะ
คำสั่งเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับวันนี้ปปสก็มีการหารือกัน
อะไร
สอนหน่อยมานี่มานี่
ที่สำนักงานปปส
ไม่ได้สอนดิ
พงศวัฒน์คงเจริญเลขาธิการปปสได้ชี้แจงและกำหนดมาตรการที่ปปสหกมาตรการ
แม่นีสอนเขาหน่อยนะ
ปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนนะครับหนึ่งสกัดกั้นการปราบปรามจับกุมและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดสองการจัดระเบียบและเฝ้าระวังสถานบริการและสถานประกอบการสามการบำบัดรักษาสร้างภูมิคุ้มกัน ข้อสี่นะครับการยึดอายัดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดข้อที่ห้าดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและหกสุดท้ายนะครับติดตามรายงานผลการปฏิบัติต่อคสชด้วยนะครับปปสยังปฏิบัติการกวาดล้างแบบเชิงรุกในชุมชนต่างๆนะครับมีชุมชนเฝ้าระวัง หมื่นหกพันสี่ร้อยแปด แห่งชุมชนที่เฝ้าระวังขั้นสูงสุด ห้าสิบ แห่งและหากเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
จากเรื่องร้องทุกข์รายการผู้ประนอมข่าวสามก็ได้รับแจ้งเบาะแสนะคะว่ามีการรับจ้างทำวุฒิการศึกษาปลอม
เรียกพี่
ซึ่งก็จะใช้กันในย่านนิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานี
เอาเอาเอาเฮ้ยเอาเอา
ก็พบว่ามีข้อเท็จจริงเป็นตามที่มีร้องเรียนเข้ามานะคะ
เอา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 
สุพนันท์
เอาเอาเอา เอาเอาของขึ้นแล้ว
ทีมข่าว
เอาจู่ให้พี่บีมดมดิ เอาจู่ให้พี่บีมดมดิ
การดำเนินการจะใช้เวลาสามวัน ในระดับปวสมีขั้นตอนน้อยกว่าจะใช้เวลาชั่วโมง สองพันถึงสี่พันบาท
เอางี้นะสุดๆเลย สองแปด
ผมมีวชอยู่
เอามาเอาก่อนนะ
ไม่ทราบคุณสามีได้ไหม
ทำอะไรเนี่ย
หลังได้รับใบระเบียนแสดงผลการเรียนที่ถือเป็นเอกสารยืนยันการศึกษาในระดับปวส
มันชูสอง
ทีมข่าวนำไปตรวจสอบกับ
อะไรเนี่ย
เมื่อเทียบกับเอกสารฉบับจริงแล้วจะมีจุดสังเกตที่เห็นได้ชัดเช่นการประทับตราสถาบันจะเป็นแบบ
เฟิร์สเฟิร์ส
ไม่ได้ประทับ
เฟิร์ส
สีหรือ
ป้าไก่ทำอะไร
ที่บริเวณป้ายของภาษาและชื่อผู้อำนวยการ นอกจากนี้แบบฟอร์มของการรับสมัครเป็นเอกสารจริง
ป้าไก่ทำอะไร
ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ซึ่งในฉบับปลอมจะใช้คำว่าสำเนาถูกต้อง
ป้าไก่ทำอะไร ยิ้มดิ
และหากตรวจสอบอย่างละเอียดจะพบความผิดปกติอีกหลายจุด
ยิ้มหลับตาดิยิ้มยิ้มแล้วหลับตา หลับตาดิ
ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย
หลับตา
ถ้าเกิดเป็นบริษัทที่มาตรฐานเนี่ยครับทางบริษัทต้องตรวจสอบกลับมายังวิทยาลัยที่ที่รับสมัครคนน้อง
หลับตาดิ นู่นนู่นนู่นไปเอาจู่ให้พี่บีมดมไป
ปัจจุบัน ใช้การ ด้วยการส่งกลับ
เอาจู่ให้พี่บีมดมดิ
วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาออกไปนะครับ ก็จะส่งกลับมาที่วิทยาลัยเทคนิคพระนครว่าวุฒิอันนี้ถูกต้อง นอกจากการเปิดเป็นแหล่งทำวุฒิการศึกษาปลอมอย่างโจ่งแจ้งในลักษณะนี้แล้ว ยังพบว่ามีการรับทำวุฒิการศึกษาปลอมผ่านโลกออนไลน์อีกจำนวนมาก
ตีแม่ใหม่ เฮ้ย
โดยส่วนใหญ่จะแอบอ้างว่าเป็นวุฒิการศึกษาที่ออกโดยสถาน
เฮ้ย แน่ แม่เจ็บนะ
ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันออกไปตามระดับการศึกษาและ
แน่
สารนฤทธวีถ่ายภาพ สุพนันท์ ฤทธวีรายงาน
มาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้ทาง สาม เอช ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะครับออกอากาศวันพรุ่งนี้วันแรกครับ มาต่อกันที่เรื่องของการขุดพบทองที่เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับ เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรชุดใหญ่เลยนะครับก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าทองคำนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ เจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร สี่นครศรีธรรมราช สิบห้า ภูเก็ตร่วมกันลง